ดนตรีมันใหม่ อ่ะเดี๋ยวร้องได้เลย เพลงอะไรก็ได้ นั่นแหละร้องได้
ครับ City Lion the Man เมียชายเมืองสิงห์มีชู้ ชาวบ้านรู้กันดวง ตาพี่ตัวเหลือทน รักละลายเมื่อปลายหน้าพ้น ต้องหนาวกมล ยอมทนอายห่วง ครับ หนึ่งท่อน เดี๋ยวอีกท่อนนะฮะ
ต่อแล้ว เดี๋ยวไม่มีเยอะ
วันเอ่ยเมียแก้ว เห็นใจแล้ว ใจน้องแก้วเมียพี่ ยามมือบัวอยากจน รักลอยลวงหล่น หน้ามน มาด่วนนี้ พี่ไม่ดีตรงไหน ใจ ใจจึงดำครับอีกท่อน ชาติก่อนเราเพียงรวมเลี้ยงเก็บดอกไม้รวมต้น แต่ว่าชายมันสิ่งมันจน พรก่อนลาน้องจ้า น้องจ้าจงได้ปราณี ขอมสักทีคนดีก่อนพี่จะจากไกลตัดบทเลยครับ
เอาแค่นั้น
จบ City Lion the Man.